แล้วไอ้แกอะไร
เมล ผีทีโพส
ไหน
เห็นเหมือนกูไหม
ไม่
<laughs> ไอ้เหี้ย
Resident Evil 6.
ให้ไปชั้นสองเหรอ
อุ๊ยอะไรอะ
ไปช่วยเขาเปิดประตูปะ
เรื่องเหี้ยฟาร์มของดิ เป็นพ่อกูอะ
ไหนของว่ะเว้ยระเบิด
What does he think we are? Exterminators?
ทุบได้ไหมอุ้ย
เอ้าคลาสสิก
ที่ผ่านแล้วเบล
ทำไม
ก็ซอมบี้เดินมาเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ
แล้วเราเป็นใคร เราเป็นหน่วยปราบปราม
กูหยิบปืนในตู้มาใช้ไม่ได้เหรอวะ ดู NPC ใช้ AK ใช้ฟาร์มาสกลัวปืนพก
เอ้ยปืนพกเราแข็งแกร่งกว่า AKMBC อีกนะเว้ยเราเป็นใคร เราเป็นหน่วยปราบปรามเลยนะเว้ย เจอไอ้พวกหัวเจอไอ้พวกหัวรุนแรงที่แม่งถือไม้เอ้าอีดอกนี่
ยิงมันเมลยิงไอ้เหี้ยนี่ทิ้งเดี๋ยวนี้
ไปทำพิท่าไหนไปโดนแม่งจกหัวไว้เหี้ย
ยิงมันทิ้งเดี๋ยวนี้เมล
มึง ส้นตีนเตะซอมบี้อยู่
What's the matter with you? She's your girlfriend, isn't she?
อย่าเอามันไว้เมลมึงต้องยิงมันทิ้งเดี๋ยวนี้
มึงก็ยิงมันสิกูอยู่อีกด้านนึง
อุ้ยเหี้ยซอมบี้อ้วกเมล
เออมึงอ้วกกลับมึงอ้วกกลับแล้วก็บอกมึงแดกเบียร์มา
มันใส่หมวก แม่ยิงทั้งแม็กเลยกว่าจะตาย
ไอ้ซอมบี้ยิงปืน
ที่นี่แม่งเดือด
พ่อตาย ไอ้กูออก
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูลึก เมื่อกี้มันกระโดดออกไปได้นะกูจะโดดออกไปบวกมั่งเลย
ไม่มันได้แค่นั่งหมอบข้างล่างมันโดดออกไม่ได้
กันแจมยิงยังไงปืนขัดไว้เหี้ย อยู่อีเดียแค่นี้ไปละจุดประสงค์พระเจ้า
ออกได้อะ
บอกแล้วว่าได้ ไปเลยอ้าวไม่ได้เหรอ
มันออกไม่ได้
ไปเลย เมื่อกี้ยังมีให้กู spacebar อยู่เลย
spacebar เป็น cover กูก็บอกอยู่ว่าเป็น cover
หลบไปอีแลบแหลเกะกะที่ไหน เฮ้ยแล้วเฮียนี่เขาออกไปแอคอะไรวะ
ไม่ถอยไป ออกไปจากฉัน โดนแดกไส้โง่
ไม่คือมึงจะแอคสาวเพื่อ
มันแอคสาวเหี้ยมันจะยิงสาวอยู่เลยเมื่อกี้
คือมึงจะแอคอ้าวเฮียแม่งอีโวด้วย
เฮ้ย ยิงมันยิงมันยิงมัน
มึงจะ แอค
เมลเมลเมล
อะไร
เดี๋ยวเขากำลังจะเข้ามา เมียวปีนเข้ามาแล้ว
ก็ยิงมันส
เมียวหันหลัง
ิ
มันถึกมาก โอ้โหเชี่ยกว่าจะตาย เดี๋ยวข้างนอกตัวหนึ่งวิ่งไปมาอยู่อ่ะ
ยิงมันซะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วฝั่งนี้ เหลือสองตัวละ
ปิดแต่แรกวะ
ลุงแม่ง อุ้ยโดนผีกัด เย็ดแม่คาซีนก็ไม่กันผีให้กู
ตายเร็ว
กูต้องมายิงต่อเหรอ
ด้านล่างก็ดูปลอดภัยดี นะ
Nice work down there.
ไม่สกอร์คิว
Good news is,
ไหนเวิร์ก
I got some folks coming for me in a bus.
ทำดี มีข่าวดี
If we can make it on board, it's a straight shot to Tall Oaks Cathedral.
เหี้ยอะไร
People are evacuating there. Heard it on the radio. That's a big if.
ลุงอาจจะไม่รู้นะว่าไอ้ผู้หญิง
It's a shitstorm out there.
เหี้ยนี่น่ายิงทิ้งมาก ที่สุดในนี้เลย
We ain't waiting for any stragglers.
เอ้ยว่าพอไปเล่น
เฮ้ย12เกต
Yo! Japanese dude! Get the shutters!
โอ้มึงก็ยังจะมาน้อยเว้ย
ขึ้นชั้นสองออกมาได้ไงเนี่ย
อีกอีกอีกอันนี้ไงอีกตึกนึงไงไอ้เหี้ยแม่ง
มองอะไรไม่เห็นเลยวะ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอ้วกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อ๋อ
บอกแล้วให้ดื่มน้อย
ไอ้เหี้ยตัวเราค้างว่ะ
มันมีทหารใส่ชุดเกราะยืนอยู่ข้างนอกอ่ะกูต้องยิงไงมันวะ
ๆทำไมกูเลื่อนสล็อตไม่ได้วะอุ้ย
เพิ่งเห็นมันมีผีอยู่ข้างใน
เอ้ยมันแดกไอ้เหี้ยนี่แล้วมันแดกไอ้เหี้ยนี่แล้วมันแดกไอ้แก่แล้วไอ้แก่เจ้าของบ้าน
กูเตะตัดขาซอมบี้อยู่เมื่อกี้ เหลือตัวทหารอ่ะ ไอ้เหี้ยยิง กูยิงขาแล้วหัวขาดเดี๋ยวฟัก
Get into the next room! Come on, people!
ฟัง กระสุนกูเหลือแค่แม็กเดียวอ่ะ
ทำไมกูเลื่อนเปลี่ยนสล็อตไม่ได้วะ แบบซ้ายขวาอะไรเงี้ย
สล็อตซ้ายขวาอะไรวะ ไม่รู้ว่าทำได้ ก็เลื่อนลูกกิ้งเมาส์อ่ะไม่ได้อ่ะ มานี่เมล
กดไงนะกดหนึ่ง
หนึ่งแดกยา
เมนทอสโคตรอร่อย เอ้ยลืมเก็ต red herb เลย ช่างแม่ง
ตรงนี้มีหน้าต่างอีกอะ
อุ้ยตรงนี้มี green herb
ต้องไปทางไหนเนี่ย
เหมือนตรงนี้มี12
นั่น
เกตนะวิน
นั่น อะไรคือ12เกต
กระสุนลูกซองไงโอ
กูเจอกับตัวอะไรเนี่ย
อ่า
ต้องสู้ไหม
ไม่ตู้ดิ
อย่ามันทุบอย่ามันทุบอย่ามันทุบ
อุ้ยมันแดกกูมันแดกกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออกูเตะซอมบี้เอาดิอุ้ยอุ้ย กูโดนกาดโหล ไปห้องนึงเมลไปห้องนึงกว้างๆหน่อยเฮียมองหาอะไรไม่เห็นเลย ไปห้องนึงวิ่งไปห้องนึงวิ่งไปห้องนึง วิ่งไปห้องนึงยัง ออกมาออกมาถ่าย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 มาใกล้ๆ ยิงมันโดนไหม
โดนโดน
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
หูจะตาย ขอแดกยาก่อน <laughs> เขย่ายากันนะคู่เลยแม่ง ไอ้เหี้ย
เอ้ยมึง จะทำอะไร อีดอกเล็บแหล
โดน triple barrel กู ตายห่าให้โง่ แล้วทำไมถึงมีซอมบี้ตัวใหญ่เท่านี้มาโผล่ได้วะ เข้ามาไหม ของหมดยังเข้ามา กระสุนจะหมดแล้ววะ ห้องนี้มีระเบิดไหม เข้าหากันเนาะ
อย่าบอกนะว่ามันจะวิ่งกระโดดมา
มึงเป็นใครเนี่ย นั่น ลาก่อนลุง
ลุง
ลุง
ดิออนช่วยลุงดิ ดิออน
เอ้า กูเห็นลุงยืนอยู่เนี่ย
ไอ้อ้วนไม้ไอ้อ้วนไม้
ถอยเมล
พอห้องแล้วเจอกันวิ
กูจะโยนระเบิด กูก็ โยนระเบิดไปซะยี่กด F โยนระเบิดได้เมล
อุ้ยไอ้เหี้ยมันมาอัดในห้องกูอุ้ย ไอ้สัตว์แดกเป็นทอสเลย
ไอ้อ้วนตายอ้วนตาย
แล้วกดไงระเบิดอ่ะ
กด F กด F แล้วก็คลิกขวาคลิกขวาเล็งแล้วก็คลิกซ้ายโยน ยิเพียงเย็นดิ
แล้วมันรีโมท bomb นี่กดไงวะ C4
ไม่รู้ว่าใช้ไม่เป็นใช้เป็นแต่ระเบิดไฟ
มึงเคยโยนอยู่นี่
กูไม่เคยโยน C4 โยนแต่ระเบิดไฟ อุ้ย เก็บของแล้วไปจากที่นี่
ไอสัตว์ไอพวกเฮียนไปอย่างไวเลยเด้อ
ลีออน
Get us out of here!
พาพวกเราออกไปจากที่นี่เชี่ย กูเป็นใครเดียว ชิบหายละ
ลุงมึงก็โง่จริงๆน้อยแก่เอ้ย
ลุงนี่แม่งภาระจัง
เฮียสมควรแล้วใจลุก
มึงไปช่วยลุงดิกูยิงเชี่ยนี่อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็น cutscene
อุ้ยกูโดนอ้วก ตายห่าไปแล้วพวกเชี่ยนี่
โง่จริงๆเลยพวกมึง
กูโดนอ้วกอีกแล้ว
ก็ถอยหลังสิโง่
ตัวตั้งใหญ่มึงเลือกที่จะขับเหยียบนี่นะรถฮัลโหล
ขับดีๆดิ
90% of the population in Tall Oaks has been infected with the virus. That rounds out to about 70,000 hostiles.
เชี่ยโทรศัพท์อย่างล้ำ
We've also received word that an organization named Neo Umbrella just claimed responsibility for the attack.
นีโอนำเวลา
Neo Umbrella.
I know what you're thinking.
ฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไร
Yeah.
ได้
It's Raccoon City all over again.
นี่มันเหตุการณ์ที่
That's all the news I've got.
เหมือนและคุณที่กลับมาอีก
Now it's your turn to help me.
ครั้ง
I need to know what's in that cathedral. I've got suits breathing down my neck for info.
ไร ชิ้นนี่มันอยู่ไหนวะไอ้ผู้หญิงอะ
Suits.
Specifically,
มันก็ดูดิ แม่งอ ยู่ใน
Derek C. Simmons,
อยู่ก็อยู่ฐานนะ
National Security Advisor.
เฮ้ย
Hang on.
ก็ชนไป
ถ้ามึงหักหลบแล้วมึงชนต้นไม้แล้วรถคว่ำนะ
ไม่เมลมันไม่ได้ชนต้นไม้
โอ้โหภาระกูอีกแล้ว
มันไม่ได้ชนต้นไม้มึงพูดผิด
อย่างน้อยรถมันก็เสียการทรงตัวช้าไปทำบนแต่ความ ตื่นดิเฮีย
มาถึงแล้วช่วงเวลาที่ฉันกลัว
เอาอีดอกนี่
กลัวเธอจากไปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป
ไอ้เหี้ยตำรวจตำรวจตำรวจ ฉันเอาเบช
เอาไป เอาไว้จากฉัน กูก็ยิงสิยิง เดี๋ยวตาตีนมึง
มันแดกกูมันแดกกูไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ลุกวะเฮียมึงจะนอนกันทั้งหาเลยเนี่ย อุ้ย แสงอะไรอ่ะ
reload ไม่ได้วะ
reload ได้แสงสัจธรรมเหรอ
เออชนรถกูอีก
นั่น หาที่เกาะไว้ โอ้โหอย่างเท่ นี่ไงเกาะ
ตายทั้งคู่ไอ้เหี้ย มึง slow ขนาดนั้นมึงไม่หาเหี้ยอะไรเกาะ หืม
มุมกล้องดีจริงๆเลย
มุมแม่ง
<laughs> ไม่นะ ดอมีทอริโต้เอ้า
ไม่นะไอ้ก๊อฟ
<laughs> ดอม ดอม
ไอ้ก๊อฟ
They escaped the infection, only to die like this.
There's no time to grieve.
ก๊อฟฟี่เป็นพี่ชี
We have to get to the cathedral.
พี่ชายคนไหนเหรอครับ อ่าพี่
Elena, are you okay?
ฮะ
Yeah. For whatever reason, we're still alive.
ใช่
We're cutting through the cemetery to reach the cathedral.
เปลี่ยนกระสุน reload ได้พร้อมทุกกระบอก
น่ารัก
โอ้โหไอ้มึง เดินผ่านหลุมศพในเมืองที่มีแต่ซอมบี้ไอ้เบลไปไหน
เอายาใส่นี่ก่อนช่องก่อนกดจะได้กดทันไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำด้วยทำด้วย
โอ๊ย อุ้ย
อุ้ย
แดกอุ้ยแม่มันเกาะกูแต่ไปแดกไอ้วินแทนไว้เหี้ย
กูกำลัง โหชิเมลแม่งมาเป็นตัวเลย ทีนี้ขอยาใส่ช่องก่อนมั้ง ปะ
เอา
เขามีแต่ตกหลุมรักไอ้นี่ตบหลุมศพ มีตัวตามขึ้นมาเหรอ แล้วกี้มึงลงไปไม่เจอมันเหรอวะ
อืม เจอแต่กูขึ้นก่อน
นู่นมีตัวแล้วข้างหน้า อุ้ยแม่งถือจอบมาด้วย
ภาพ
หนีเหรอ
ไปมึงก็ลงไปอีกคนนะ
ไม่เมื่อกี้กูก็ไม่ได้เดินลงหลุมนะเว้ย
โอ้ผมครับนี่ไง
อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวฟักฟ้าผ่า กระโดดเหรอ กระโดดเหรอ กลัวหาอะไรฟ้าผ่าวะ วาย เขาเตะตูดมันได้ไหม
ยิงหัวไป
เจอผีแล้วต้องโดดเตะมันก่อนที่มันจะโดดเกาะเราเนอะ ผีหมาไอ้เมว กูเตะหมาเมวกูเตะหมา กูเตะหมากูเตะหมา เออกูเตะหมากูเตะหมา
เชี่ยเตะหมา
ลองแอ่งแอ่งเงยลองแอ่งแอ่งเงย เหลือตัวนึงอ่ะ อุ้ย โอ้โหเกือบตายปกติกดซ้ายขวาไอ้เหี้ยรอบนี้กด spacebar ใช่เลย บ้านนี้เข้าไม่ได้เหรอ เข้าได้เมล
ได้จากตรงเนี้ย
Damn it, it's locked.
มาทางนี้เมลมาทางนี้
ต้องไปเอากุญแจบ้าน นั้นละ
Come on then, we'll figure something out. Maybe there's a key.
มานี่เมลมอง มีระเบิด ก็มีประตู
เออีกแล้ว
โหลดฉาก
ไม่ถึง
ยิง อุ้ยเหี้ย
เชี่ย อีกสัตว์ไปอย่างไวเลยนะมึงไปไหน
มันฆ่ากุญแจ ไอหมานรก
มาไอ้เหี้ยมึงไปไหนสัตว์
ในห้องมีอะไรมะในห้องมี กระสุน
Yeah, it could be chasing us.
ตัวนึงด้านนอกมีซอมบี้อุ้ย เหี้ยมาก โคตรตีกู ไอ้สัตว์โฮมรัน
สงสารนะแม่ง กูก็โดดถีบไปก่อนสิกระทือ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไอ้มาขี่เลื่อนที่มันเอาไปอ่ะ
ยิงมันก่อนดิยิงมันก่อนดิยิงมัน
เออไอสัตว์กู
เตะตัดขาหมาเหรอมึงเป็นคนยังไงเนี่ย
เออ โอ้ยดีออนมึงวิ่งนิ่งๆดิ
กูว่ามันต้องยิงไหมอ่ะไอ้เหี้ยนั่นไงล้มแล้วเมลยิงมันให้ตายดิ
อืม อือ Counter Strike Counter Strike Counter Strike
กูหมดแม็กอะกูหมดแม็กไม่ตายให้มันรู้ป่ะเมลอีกตัวนึง
Counter Strike Counter Strike ตะกี้ละ
ยิงมันให้หมดเอาสิ
Counter Strike
อยากได้มีดเล่นบ้างอ่ะ
Counter Strike Counter Strike
พวกนี้เขาวิ่งวิ่งมาก็ล้มตรงหน้า
Okay, we're in.
ข้างหลังเราจะมีผีตามมาเต็มเลยนะมึง
กดมากดดิมากดดิ กดก่อน โอ้
โอ้ ชิบหายแล้วลีออน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลีออนระวังโดนแอดมินลงหัวนะ <laughs> ฟ้าผ่า
Well, nothing
แอดมินลงหัว
เอ้า
broken anyway.
แล้วทำไมมึงไม่ปีนลงไปล่ะไอ้ผู้หญิงโง่
อืม อืม
You never know. Meet me at the cathedral.
ไอ้เหี้ยลีออนโดนแต่แอดมินลงหัวไอ้เหี้ย
ต้องแยกทางกันเด้อ ทำไมไม่ปีนลงไปวะ งง
Come on, Elena.
ชายอโลนกับมีดเล่มเดียวของเขา มีด Counter Strike Counter Strike Counter Strike ไอ้เหี้ยมีดสามทีตาย แม่งดีกว่าปืนตั้งเยอะเลยไอ้เหี้ย
ก็มึงมีมีดแต่กูไม่มีอะ
ไอ้สัตว์ไอ้ตัวไหนแม่งมันมีผีใส่เกราะด้วยเหี้ยที่แม่งล่ามโซ่อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเจอผีกรีดเดี๋ยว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 
เอ็นกูถึงประตูแล้วนะ
เดี๋ยวกูเจอผีกรีด ไหนประตู
อืม
เมล
แป๊บนึงมานึงกูวิ่งตีแค่นี้ก่อน
เจอมึงละ ผีกรีดตีให้ตายตีให้ตาย
อืม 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 โอ้ย
แมว
สัตว์กรีดเหรอมึงกรีดเหรอ เคาน์เตอร์ Counter Strike Counter Strike Counter Strike
มันกินเรียกผีแมว อุ้ย
อุ้ย ไม่ตายของ Counter Strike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 
หมายแล้วแมว แมว
อะไร Counter Strike
ทืบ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 
ตายแล้ว
เปิดประตูป่ะเปิดประตูป่ะ
แล้วกูตามไปเก็บของที่มึงยิงก่อนไอ้มีตัวนี้เต็ไอ้ตัวนี้เต็มเลยมาฟาร์มของก่อน
นี่ประตูอะไรอ่ะ แมวตอนนี้มีประตู ประตูอะไร ไม่รู้
Better find another way.
ตรงไหน
ทำไมค่าของไม่ drop วะ ขโมยวนมีผีป่ะกูได้ตามไปหยิบของ
ไม่ได้ เมื่อกี้กูเดินมาแต่ทางนี้
Man, you're a sight for sore eyes.
กูมาถูก ทางป่ะเนี่ย
ถูกอะ
เอ้าอันนี้กูเดิ
Thanks. You coming to this cathedral with me or what?
นมากลับทางเก่ามึงนะเนี่ย เสือกไปทางเสือกทางต่อไปเฉยเลย
ทางเก่า
I see it! Hurry!
I see it เห็นอะไรวะ ระเบิดไฟ
ตรงม้านั่งมีระเบิดอะ
Hello? I know someone's in there.
ได้ยินเสียงซอมบี้ทางซ้ายอ่ะชัดมากด้วย
อาจได้ยินมันเดินเข้าคาซีนเลยก็ได้
Look, it's just us.
นะ
นั่น โอ้ ไอสัตว์ไฟฟอสอีกแล้วเหรอ หน่วย ผจญคนไฟลุกเห
Counter Strike Counter Strike Counter Strike
รอ เมล
Counter Strike Counter Strike Counter Strike
เมลถอยเมลถอยกูจะโยนระเบิดเมลถอยมาถอยมาถอยมา
เอ้า เปลือง
มันเยอะไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
กูบอกเลยให้ถอยมันเยอะ
เฮ้ยมีดกูมันปาดอะ AOE ได้ เปลือง
Church bells? Are you kidding me?
อุ๊ยโดนอีกแล้ว
Company.
เมลมันโดดมาเต็มเลย จะลุกขึ้นมาจากหลุมกันทำไมกลับไปนอนเดี๋ยวนี้ มันตัวกลายพันธุ์ทั้งนั้นเลยนี่หว่าเมล
เปิดชิบหายเลยขนาดใช้มีดนั่น
เมลหลัง อุ้ยสไนปะ
Someone there with a little backbone.
เมลไอ้นั่น มีตัวกรีดเมล
เปิดเถอะพี่ประตูอะ
มันยังเห็นกูเป็นศัตรูอีกเหรอวะ กระสุนจะหมดแล้วไม่ค่อยอยากใช้ปืนเลยวะ เมลหลังมีซอมบี้สองตัว
กูดักจิ้มตรงนี้ก็ได้ เนี่ยกูจิ้มตรงนี้ก็ได้ไม่ก็ได้ไม่ต้องขึ้นมา
เออก็ดี อุ๊ย กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว ไม่ต้องรู้
อุ๊ยไอ้เหี้ยแม่งแดกทะลุ รั้วได้เหรอ
ประตูเปิดแล้วเมล มาเร็ว
ไม่รอกูตายก่อนไว้เหี้ยค่อยเปิดไอ้สัส
มาเร็ว